นะครับ เชิญ ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เชิญประชาชนที่มีผลกระทบ เชิญกทมนะครับ และเชิญ อัยการนะครับ ที่เชิญมานะครับ มีผบ.ตร.เท่านั้นที่ไม่ให้ความร่วมมือนะครับ ส่วนที่หนังสือที่เชิญออกไป มาทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าการที่เชิญเนี่ยเพราะว่า ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ ที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแท่นเบเออร์มาจนถึงวันนี้นะครับ เป็นตามหลักสากลหรือไม่นะครับ ท่านก็ไม่มาชี้แจงนะครับ ท่านคงไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญ นะครับ ว่ากรรมาธิการ นะครับ จากสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมาจากประชาชน นะครับ ต้องการหาข้อเท็จจริง นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มาสภา มาคุยกับผู้แทนราษฎร เป็นเวที ที่ท่านจะมาชี้แจงได้ให้ประชาชนสังคม หายสงสัย ท่านไม่มา ท่านเข้าใจอะไรผิดหรือไม่ ท่านเป็นฝ่ายปฏิบัติ เราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ประชาชนเลือกเรามาให้มาทำหน้าที่แทนประชาชน ณ วันนี้ แท่งมาไบเออร์ มีประชาชนร้องเรียนมาว่าทำไมต้องไปตั้งตรงนั้นทุกวัน และตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นถาวรแล้วด้วย ปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ การนัดชุมนุมนะครับ แต่ละที่ไม่เคยนัดชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงเลย จะนัดชุมนุมที่ราชประสงค์ จะนัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัย หรืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มันเกี่ยวข้องอะไรสามเหลี่ยมดินแดง ตั้งเพื่ออะไร ตั้งเพื่อเป็น เรียกแขกใช่ไหม และไม่มีพิจารณาเรื่องผลกระทบ เพียงแค่ปกป้องบ้านนายกรัฐมนตรีหลังเดียว แต่ประชาชนที่อาศัย สามเหลี่ยมดินแดงอีกเป็นหมื่น ที่มีผลกระทบ ไม่ว่าจะ สัญจร ไม่ว่าจะแก๊สน้ำตา ไม่ว่าจะเรื่องของลูกหลง ทำให้บ้านเมืองเขาเสียหาย ชีวิตเขาไม่ปกติแล้ว และตรงที่สามเหลี่ยมแดงห่างบ้านท่านนายกเนี่ย กิโลครึ่ง ทำไมไม่ตั้งที่ระยะที่มันใกล้ หรือว่าไม่อยู่ในที่ชุมชน และตั้งเพื่อ เหมือนกับสมัยก่อนเหรอ นัดตีกันเหรอ เป็นจุดนัดตีกับ ผู้ชุมนุมใช่ไหมท่านผบ.ตร.ในเมื่อมีแท่น barrier เขาก็ไปตีเขาแท่น barrier ทุกวัน ไม่มีการเรียกร้อง เรื่องของต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แค่ไปตีกันอย่างเดียว ท่านกำลัง ทำผิดกฎหมายหรือไม่ และตั้งแต่มีม็อบมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นท่านผบ.ตร.ออกมาชี้แจงกับประชาชน แนวทางปฏิบัติหาทางออกร่วมกัน กับผู้ชุมนุม กับประชาชนที่มีผลกระทบ และวิธีการปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจ ผมในฐานะผู้แทนราษฎร เมื่อวานนี้ประชาชนแฟลตดินแดง อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว แก๊สน้ำตาเข้าที่บ้านเขาเขาไปยุ่งอะไรกับที่คุณนัดตีกันหรือไม่ ไปนัดตีกันที่อื่นได้ไหม และผู้ชุมนุมนะครับ พูดเสมอว่า ชุมนุมได้รับการสิทธิเสรีภาพ ตามรัฐธรรมนูญนะครับแต่ คุณต้องไม่รัฐมนตรี ที่ดูกับดูแล กรมนั้น นะครับอันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็กรมสตช.ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ ถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือหรือ ไม่เป็นไปตามไม่เคารพรัฐธรรมนูญนะก็ต้องดำเนินการที่ผู้บัญชานะครับที่ต้องให้ความสำคัญ สภาผู้แทนราษฎร นะซึ่ง ตอนนี้เรามีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมาจากประชาชนเนี่ยสมาชิกเนี่ย เราพูดแทนประชาชนทำหน้าที่แทนประชาชน เราไม่ได้ทำเรื่องส่วนตัว นะครับ
แปลว่ายังไงถ้าเกิดว่าเชิญไปก็คือควรนายกก็ควรที่จะต้องมา
ไม่ใช่นายกครับคนแรกที่เขาต้องมานี่คือผบ.ตร.ก่อนที่จะถึงผู้บัญชาสูงสุด นะถ้าไม่อยากให้ผู้ใหญ่เดือดร้อนมาซะนะ มานะแล้วก็ประกาศหาคนหายนะ ตอนนี้ควรออกไปชี้แจงประชาชนว่าจะจบตรงไหน นะ เอาสักเท่าไหร่อะไม่ <laughs>